ปิดจ็อบอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นโตโยต้านะครับวีโก้นะครับ มาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าที่ผมนะครับ คันนี้เดิมๆมันเป็นพวงมาลัยธรรมดา นะครับ หนักมากนะครับ ไม่มีปั๊ม power นะครับ ไม่มีปล่อง power ท่อ power ไม่มีนะครับ เป็นระบบ เป็นรถตัว J นะครับ ตัวธรรมดาที่ไม่มี power นะครับ พวงมาลัยก็จะหนักมากนะครับ นี่นะครับ แต่เห็นผมรับติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าก็เลยเจ้าของเลยนำรถมานะครับ นี่ตำแหน่งมอเตอร์ ก็อยู่ด้านใต้เนี่ยครับแอบมิดชิดครับไม่ให้เห็นนะครับ การใช้งาน เปิดหน้า on นะครับ หรือติดเครื่องนะครับ หรือก็คือเราโชว์หน้า on ไปเลย เลี้ยวได้เลยนี่ครับ นิ้วเดียว นี่ครับ นี่ เบานะครับ เบากว่า power เยอะเลยนะครับ นี่ ใช้งานง่ายนะครับ นิ่มพวงมาลัยจะนิ่มกว่านะครับ ขี่แล้วมันทำให้รู้สึกว่า smooth ดีกว่าในขณะที่เราขี่เร็วนะครับ มันจะไม่เหมือน power นะครับ มันจะมีข้อดีกว่า power เยอะเลยนะครับ คันนี้เป็นวีโก้นะครับ มาติดตั้งไฟฟ้านะครับ เป็นอีกทางเลือกสำหรับรถที่ เป็นพวงมาลัยธรรมดาหนักนะครับ หรือว่าเป็น power ที่รั่ว แล้วซ่อมไม่จบเหล็กรั่วเนี่ยอาการเหล็กรั่วเนี่ยซ่อมไม่ค่อยค่อนข้างยากนะครับ กว่าจะจบนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่างนายพวงมาลัยไฟฟ้า สวัสดีครับ